ถ้าคุณชินกับภาพโรงแรมที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย มีห้องน้ำในตัว มี room service สั่งอาหาร มีทุกอย่างเตรียมให้หมดในห้อง นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องปกติเมื่อ 100 ปีที่แล้ว จนกระทั่ง César Ritz ผู้เชื่อว่าการนอนโรงแรมต้องสบาย เป็นคนริเริ่มการมีห้องน้ำส่วนตัว เป็นคนแรกที่คิดให้มีของใช้ในห้องพักอย่างสบู่ผ้าเช็ดตัวน้ำอุ่น รวมไปถึงแนวคิด room service ด้วย จนชื่อ The Ritz เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและเปลี่ยนโลกของโรงแรมไปตลอดกาลและวันนี้นะฮะผมอยู่ที่โรงเรียนที่นำแนวคิดของ César Ritz มาสอนนักเรียนการโรงแรม และที่นี่คือ César Ritz Colleges ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เดี๋ยวจะพาไปชมว่าที่เนี่ย campus หน้าตาเป็นยังไง
Welcome to César Ritz Colleges, Switzerland.
เข้ามาปุ๊บผมก็ชอบ skylight เล็กๆ ของที่นี่แล้ว รู้สึกว่าสดชื่น ทุกคนครับผมได้บัตรนี้มาจาก dean หรือคณบดีเนี่ยครับเข้าได้ทุกห้องจะพาไปดูไงว่าที่ campus นี้มีอะไรบ้าง อยากลองเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหมครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะหลายคนอาจจะตกใจว่า เอ้ยทำไมที่เนี่ย hospitality อ่ะมีเรียนวิชาเคมีหรือ chemistry ด้วย เขาให้นักเรียนเนี่ยฝึกเรียนทฤษฎีเคมี เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้มีความรู้ในการคิดค้นน้ำหอม คิดค้นสูตร คิดค้น diffuser นี่แล้ววันนั้นผมลองนะ น้ำหอมมันนี่หอมมากกลิ่นหอมมากกลิ่นแบบพรีเมียมกลิ่นเหมือนเดินเข้าไปในโรงแรมที่แบบมีความสุขุม มีความวินเทจ อย่างอันเนี้ยก็เป็นกระดาษที่น้องๆเขาเป็นคนคิดค้นเลยนะ เป็นกระดาษที่หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยสามารถเอาไปฝังดินปลูกเป็นต้นไม้ได้เลย น้องๆเขาฝังเมล็ดพันธุ์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ที่นี่สนับสนุนเรื่อง sustainability นะ ดังนั้นที่นี่นะเรียนเคมีก็จริง แต่เป็นเคมีที่ได้ประยุกต์ใช้กับธุรกิจการโรงแรม ห้องนี้ดีนะ เอาไว้จัดสัมมนาจัดประชุมได้เห็นไหมเนี่ยนี่ไงตอนบ่ายเขามีสัมมนาเหมือนกัน Innovation Strategies นะครับ in Hospitality Business เขาก็จะมีเชิญแบบว่าคนสำคัญนะครับ lecturer นะ panel discussion speaker ต่างๆนะฮะหรูหรามากนะ นอกจากห้องนี้จะเป็นห้องสัมมนาแล้วนะ อาจารย์บอกผมว่าห้องนี้ยังเป็นห้อง graduation room ด้วย ยังเป็นห้องที่นักเรียนสามารถฝึกพูดเป็น speaker ได้ด้วย Oh, the mic is on. 안녕하세요 팀입니다. 이름이 뭐예요? <laughs> Hello everyone. Welcome to César Ritz Colleges, Switzerland. Thanks for being here. Today's discussion will be about innovation strategies in hospitality businesses. There will be three lecturers that are going to share with us. ขณะที่ผมยืนอยู่ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ แม้ว่าไม่มีใครฟังอยู่เนี่ย <laughs> ทุกคนครับสัมมนาใกล้เริ่มแล้ว
Day of this afternoon session of the panel discussions from our
ผมว่าไฮไลท์ที่นี่นะ ห้องสมุด โอ้โหหนังสือเพียบเอานี่น้องคนไทยนี่ ห้องสมุดที่นี่ใหญ่มากเงียบสงบที่นั่งเยอะนี่นะอันนี้ห้อง Move and Pick อ๋อนี่ classroom ของน้องๆนะฮะองโถงโปร่งโล่งสบายมองทางซ้ายเห็นวิวภูเขาเห็นต้นไม้ชื่อห้องว่า Intercontinental อันนี้น่าจะเป็นห้องแบบเลคเชอร์จิ๋วๆนะ Welcome to ห้อง Four Seasons อาจารย์บอกว่าห้องข้างหลังเนี้ยขยายได้ด้วยและนี่นะฮะห้องฮิลตันผมเรียกห้องนี้ว่าห้องเจ้าพ่อโปรเจกต์ใครเป็นนักเรียน Hospitality ที่นี่นะฮะแล้วชอบคิดค้น Innovate หาไอเดียคิดได้ไอเดียได้โปรเจกต์เสนออาจารย์เลยเพราะว่าทางโรงเรียนบางทีเขาสนับสนุนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศห้องเรียนจริงๆดีกว่า
So you're all managers of this waiter. You are going to sit with
ที่นี่มีบาร์ให้นักเรียนได้ฝึกชงได้มานั่งกินสังสรรค์กับเพื่อนๆด้วยบาร์กว้างมากแล้วนอกจากมีบาร์เนี่ยยังมีพื้นที่นั่งเล่นมีโต๊ะปิงปองข้างหลังผมเนี่ยมี PlayStation ด้วยนะและที่สำคัญนะครับตรงนี้มี DJ booth ขึ้นไปได้นี่เรา เป็นนักเรียนที่มีทุก skill เลยเนาะชงเหล้าชงค็อกเทลเปิดเพลงเล่นปิงปองเล่น PlayStation คุณจะได้มาบาร์นี้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นนักเรียนที่นี่เท่านั้นนะฮะเขาไม่อนุญาตให้คนนอกเข้ามาปลอดภัยแน่นอน เพิ่งรู้นะว่ากฎหมายที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาบังคับให้สร้างบังเกอร์หรือหลุมหลบภัย ไปดูหลุมหลบภัยบังเกอร์ที่นี่ดีกว่า ทุกคนครับในกรณีที่เกิดสงครามนะครับในกรณีที่ฉุกเฉินนักเรียนต้องรีบออกจากตึก <laughs> ที่นี่มีบังเกอร์นะครับเปิดไปปุ๊บเราสามารถออกตึกได้แต่ว่าปัจจุบันก็คงไม่ต้องใช้แล้วมั้งเพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่สงบพาไปเดินชมเมืองบริกดีกว่า ก็คิดดูว่าปลอดภัยขนาดไหน คนขายต้นไม้ยังทิ้งต้นไม้ไว้ข้างนอกเลยปิดร้านแบบไม่ต้องมีอะไรคลุม
อืม เดินสบายเลยไม่มีรถ
จี้ ชีวิตดีนะ โอ๊ย
อุ้ยล่วงแม่ไปเดินเลยขอบขอบ
ลบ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 
<laughs> ไม่ลบเอาไว้
ลบลบคือ วิวมันสวยวิวมันแบบมันเรียบง่ายมันดูธรรมดามันดูแบบ fun fact นะฮะอังรีดูนังเนี่ยเขาเป็นคนก่อตั้ง Red Cross ประเทศไทยเรียกว่าสภากาชาด
เขาเป็นคนสวิตใช่
ถึงว่าสิรู้แล้วมูลนิธิกาชาดถึงตั้งอยู่บนถนนอังรีดูนัง
ใช่
ที่ตอนนี้ยืนกันตรงเนี่ย ตรงแบบ3แยก4แยกเนี่ย200ชีวิตนั่งกินเบียร์กันนะเสียงเงียบมากมันไม่ได้เดซิเบลดังนะผมเนี่ยถ้าผม raise เสียงตัวเองเนี่ยตอนนี้ผมเสียงดังสุดแล้ว อ่านไม่ออก
ฝั่งนี้เป็นฝั่งภาษาอะไร
ฝั่งนี้เป็นฝั่งเยอรมันนะที่บริก ก็เขาพูดเยอรมันกันนะครับอย่าลืมฝึกเยอรมันไว้ด้วย
โอ้โห บริกก็ไม่
โอ้ยตรงนี้วิวสวยเนี่ย
ใช่ว่าไม่มีอะไรทำเลยนะ ก็มีอะไรทำนะ
ตรงนี้วิวสวยนะลองถ่าย
โอ้ยตรงนี้สวยจริง
อย่ามาที่César Ritz อย่างเดียวนะต้องมาเที่ยวมันเดินเล่นใน park อะไรด้วยนะ
เดาว่า
เดาว่าเป็น garden นะใช่แล้วครับป้ายนี้เป็นสวนสาธารณะที่ติดกับปราสาท
อ๋อ นี่คือปราสาทเหรอ
เข้าได้เข้าได้ไปไปไป
อ๋อ แดดออกแล้ว
โอ้สวนสาธารณะภูเขาลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ยนั่งอาบแดดกันหน่อยไหม
อืม ห้ามกินเบียร์ ห้ามกินเหล้าแถวนี้แค่นั้นเอง
โอ้ Dorm นักเรียนที่นี่ผมว่าให้ 10 เต็ม 10 เลย ถ้าเกิดใครอยากจะ save budget ห้อง standard แค่นี้ก็ดูดีแล้ว เพราะว่าหันหน้าเข้ากระจกเนี่ยก็คือเห็นวิวแล้วเหมือนกัน ห้องน้ำใหญ่ดีนะ อาบน้ำสบาย เอาจริงนะที่นี่เฟอร์นิเจอร์ดูใหม่มาก แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันหนาวหรือเปล่าช่วงหน้าหนาว ไม่ครับ เขาบอกมี underheated system install ติดตั้งอยู่ข้างล่าง ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเดินออกจากห้องน้ำมาเนี่ยอุ่นนะ แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขามีระบบ cooling system ที่พื้น ทำความสะอาดง่าย พรมบางทีฝุ่นเต็มไปหมดเลย ห้องนี้ single bedroom ใหญ่มาก แล้วเขาบอกว่าห้องนี้จริงๆ ไม่ต้องเป็นต้องโปรโมทก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าห้องนี้มี balcony เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ทุกห้องนะที่มี balcony ห้องที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีพื้นที่แค่ balcony เนี่ยใหญ่กว่าห้องนอนที่อังกฤษอีกนะ แล้วดู balcony วิวดิ ไปดูข้างในดีกว่าอุ้ยเตียงนอนใหญ่กันนะ ให้ feel like แบบเหมือน king size bed เลยนะเนี่ยดูดิ คือตอนนี้เหมือนไม่ได้อยู่ห้องพักนักเรียนแล้วนะ เหมือนอยู่โรงแรมแล้วอะห้องอาบน้ำใหญ่กว่าห้องที่ผมอยู่อีก ถ้ามีbudget ผมแนะนำห้องนี้เลย ดีมากดีมาก ดูห้องเปล่ากันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูห้องสภาพจริงกันดีกว่า ไปเปิดประตูเข้ามานะฮะ เราก็จะ เห็น รองเท้า นี่นะฮะชั้นแล้วก็วางขวดน้ำของผมนะ นี่เพิ่งเห็นว่ามีตู้เซฟผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ตู้เซฟของโรงเรียน แต่สวิตเซอร์แลนด์เขาปลอดภัยแหละ โรงเรียนมีพัดลมให้ด้วยนะ ช่วงหน้าร้อนที่นี่ไม่มีแอร์นะ อันนี้เป็นตู้นะครับ เก็บผ้าเช็ดตัว เก็บของ เก็บเสื้อผ้า โต๊ะทำงานสภาพจริงก็ประมาณนี้ พวกเนี่ยเขาก็จะมีบอร์ดให้นะ บอร์ดเขาก็ใหญ่อยู่นะ ดูความใหญ่ของบอร์ด ที่นอน โอ้สภาพจริงนะ เปิดไฟได้ด้วยนะ จริงๆ นอนมาหลายวันแล้วก็แอบเปิดไฟอยู่เห็นปะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำชอบห้องอาบน้ำที่นี่มากเลยอะรู้สึกว่าสะดวกสบาย ห้องอาบน้ำที่นี่ดี ห้องประมาณนี้แหละ มาเรียนที่César Ritz บรรยากาศเป็นยังไง ให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่า
เนี่ยไฮไลท์ชีวิตนักเรียนเลยทุกคน ห้องครัวที่ César Ritz เวอร์วังมาก ทุกคนดู sink สองฝั่งมีที่ใส่จาน อันนี้อะไรเครื่องล้างจาน ครัวโห happy แน่นอนถ้าเกิดใครเป็นนักเรียนที่นี่แล้วทำครัวสบายนี่ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ ครัว station แรกนะฮะมีเตาไฟฟ้าใช่ไหมมี sink ล้างจาน เดินมาตรงนี้นะฮะเราก็จะเห็นครัวอีกแล้ว แค่ฝั่งตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยมีครัวอยู่ 4 จุด เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยชอบมาทำอาหารกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพอทำอาหารเสร็จแล้วก็ออกมากินข้าวตรงเนี้ยทุกคนดู open space ตรงนี้ดิ ดู common space ตรงนี้ที่แบบมันกว้างมาก มัน connect กับ open space เขาเผื่อ space ให้ดีมากเลยอะจะมาเล่นปิงปองก็ได้อะมีสนามบาสเกตบอลอ๋อนี่มีเตาบาร์บีคิวครบเครื่องครบครัน แล้วได้มองไปแค่นี้นี่ SBB CFF นี่รถไฟ train station อยู่แค่นี้เองนะ นู่น หันไปดูอีกฝั่งตรงข้ามนะครับน้องไคเลอร์ทำอาหารใช่ไหมนี่มีตาเตรียมด้วยนะ นี่ครัวเนี้ยใช้งานได้จริงนะ อันนี้เมนูอะไรเหรอ
ทำไก่กับ potato ครับ
อ๋อไก่ potato แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนวันอะถ้าเกิดว่าเป็นตอนเย็นวันเสาร์วันศุกร์นะโอ้เขาบอกว่าคนเยอะมากนักเรียนมาทำครัวสนุกสนาน ส่วนผมนะฮะบางทีก็อาหารเวฟพาสต้า พาสต้าฟูซิลลี่อันนี้พาสต้าโบโลนีส เรามาคุยกับนักเรียนไทยที่เขาเรียนอยู่ที่ César Ritz College กันดีกว่าว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับ ชื่อไคเลอร์ครับ อยู่ปี 3 เทอม 7 ครับ
แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโปรตอนครับอายุ 20 ปีครับ เรียนอยู่ César Ritz Hospitality ชั้นปี 2 เทอม 5 ครับ
ช่วยอธิบาย César Ritz College ได้ไหมครับว่ามัน feeling เป็นยังไงการเรียนที่นี่
เข้ามาก่อนเทอมแรกก็คือจะเป็น eye opening อ่ะ จะได้เจอหลายชาติ แล้วตัวเป็นผมเป็นคน introvert อ่ะ แล้วก็จะไม่กล้าคุยกับใครเลยก่อน ผมก็ต้องปรับตัวว่าต้องคุยกับคนต้องแนะนำตัวเองต้องแบบเป็น extrovert นิดนึง
เฮ้ยประเด็นนี้ดีนะว่าส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าต้อง extrovert ต้องคุยกับคนต้อง socialize ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเขาเป็น introvert นะ ปรับตัวยากไหม
ยากครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือน
I have a feeling that a student who go to hospitality school, they mature so much faster than general student. What's your take on that?
It's kind of true. So when I was here on my first term, I was kind of introverted. I never had the courage to talk to anybody.
Oh.
But as I've met lots of people, they made me realize that if I want to be here or try to make connections, I would have to get out of my comfort zone.
เป็น introvert หรือ extrovert?
แล้วแต่วัน
ทุกวัน
ผมเคยอยู่ตรงหลังกล้องมาก่อน
อธิบายความรู้สึกที่เรียนมาครึ่งทางให้ฟังได้ไหมครับว่าที่ César Ritz เนี่ยสอนอะไรบ้างให้อะไรเราบ้าง
เซสสอนให้เราก็มีเป้าหมายว่าเราต้องการที่จะทำอะไรในอนาคต แล้วก็ สอนให้เรามีความเป็น leader ในตัว
อืม
ซึ่งคือในหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น internship ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างนี้มันสอนให้เรารู้ว่าการทำงานจริงมันเป็นไงโลกของการทำงาน
อืม
ค้นหาตัวเองให้ไวก่อนที่เราจะเริ่มก้าวทำงาน
เออแล้วคราวเนี้ยมาเรียนที่เนี่ยจบไปอ่ะอยากทำอะไร
จริงๆผมก็มีแผนแล้วครับผมก็จะ
อืม
เปิดบาร์กับเพื่อน
เปิดบาร์กับเพื่อน
ใช่แล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็คือจะเปิดแบรนด์มัทฉะตัวเองด้วยครับ
กำลังเป็นอยู่ในเทรนด์เลยนะมีชื่อยังชื่อบาร์อะ
ชื่อบาร์ก็จะชื่อ Nyx NYX ใช่ครับ
มีชื่อแล้วเหรอ แล้วชื่อมัทฉะช็อป
เก็บไว้ได้ไหมครับไม่อยาก
เก็บไว้ได้อ๋อโอเคโอเคได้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 เป็น secret นะเดี๋ยวรอเขาแบบ grand opening ก่อน แล้วเราได้ฝึกงานที่ไหนเหรอครับ
Interlaken ครับ
ได้ทำอะไรครับที่อินเตอร์ลาเคน
ผมสมัครไป F&B แต่ว่าผมได้ทำเป็น bartender
แชร์ประสบการณ์นิดนึงได้ไหมเป็นบาร์เทนเดอร์ที่อินเตอร์ลาเคนนี่เป็นไง
ก็โอเคคือผมไม่มีประสบการณ์หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็สอนทุกอย่างภายใน2
ครับ
week หลังจากนั้นคือปล่อยให้ผมอยู่บาร์คนเดียว
ทิ้งเลย
ทิ้งทิ้งเลย
ขอโชว์ท่านิดนึงได้ไหม
ก็คือมีอย่างนี้หรือแบบอย่างนี้ ก็ถ้าดีก็ได้ทิปขึ้น
อ๋อ
ด้วย แล้วก็บอกว่าอร่อยกลับมาใหม่ ชวนเพื่อนมาด้วย
<laughs> งั้นลองอธิบาย life as a student here like outside of campus อะ
อื ม
what is it like living in Brig Switzerland?
เป็น introvert อะ
โอเค
บางทีก็ชอบอยู่ห้องหรือถ้าแบบเบื่อๆอยู่ในห้องก็คืออยากจะวิ่งรอบๆในเมืองหรือถ้าแบบประมาณเสาร์อาทิตย์อะ
อือฮึ
ก็ไปนัดกับเพื่อนว่าไปนั่งรถไฟไปกินซูชิที่อิตาลีอะ
<laughs> กินซูชิที่อิตาลีโอเค I like that
ใช่
<laughs>
นั่งรถไฟประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
เมืองอะไรนะ
โดโมโดซาร่าอยากนั่ง adventure ก็คือ hiking แถวนี้ภูเขา
ตื่นขึ้นมาเจอภูเขาสวยบรรยากาศดีแม่น้ำอาบน้ำเอวิง
โอ้ยชอบชอบ
ตอนอยู่บูเร่วิ่งวิ่งไปฝรั่งเศส
อืม วิ่งไปฝรั่งเศสมันใกล้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
น่า3 โล
3 โล
ใช่ใช่อยู่ที่นี่ก็นั่งรถไฟไปอิตาลีคือมันชิลมากเรามีเวลาส่วนตัวที่เราจะคิด แล้วก็มีเพื่อนที่ช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็ความที่สำคัญของที่นี่เลยคือการ diverse คือคนหลากหลายชาติหลากหลายประเทศหลากหลาย
อืม
culture ทุกคนปรับตัวกันเหมือนกัน
อืม
ไม่มีว่าเรามาที่นี่แล้วมันมีกลุ่มเป็นอย่างนี้กลุ่มเป็นอย่างนี้คือทุกคนปรับตัวเข้าหากันคือผมว่านั่นคือเซสที่สำคัญเพราะผมเห็นหลายโรงเรียนอื่นในสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันแต่ว่าก็มีแบบเอเชียมาก
อืม อืม อืม
ยุโรปมาก
อืม
แต่คือที่นี่ผมว่าหลากหลายที่สุด
mix ดี
ใช่ใช่
พี่ไม่ต้องเสริมอะไรต่อละโอเคขอบคุณครับ
Hello everyone, my name is George Arnanz and I am the Dean here at César Ritz Colleges, Switzerland.
Why does it have to be César Ritz College, Switzerland?
Our school is one of the top hospitality management schools in the world, and we are also only accredited universities in Switzerland focuses on hospitality business management. Here, the difference with the other school is that we are in a closer community with only 200 students per term, and we can provide them with a more personalized approach in the programs that we are offering.
ซีซ่าริชเนี่ยเป็นใคร
Many people might know Ritz because of the hotels, Ritz-Carlton, etc.
The Ritz hotels in Paris, in London.
Right. I know Ritz-Carlton.
Yes, everything related to the Ritz, related to hospitality, comes from one person who was Mr. Ritz, César Ritz. Actually, Mr. Ritz, he was an innovator and he was a game changer. So the ideas that he had at the time, they were too advanced for the rural Switzerland of the 19th century. And when he had the option and the opportunity to open his hotel in Paris, he made all the rooms with ensuite bathrooms. It was one of his innovations that no one else had done before. And also he was very successful hotelier, but we always believed that if he had been in any other industry, he would have been successful as well because of this mentality. And this is what we are trying to instill in our students as well.
Yes, I agree. Okay, very inspiring story.
Yes, it's very inspiring, and this is why we are very proud of carrying his name. And also, even if our students end up in other industries, not just hospitality, everything they learn here is based on what Mr. Ritz taught us.
ไหนๆเราอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับ alumni ที่นี่นะครับ เขาเรียนจบที่ César Ritz นะครับ ปริญญาโท Master Degree Master Degree that you have back here, how did it help with your career right now?
I think what was really important to me is just to have access to the industry, because the school had connections with Aman as well.
With Aman.
Yeah. The program was very intense, as I said, so we touched like marketing, business. What I really love about the school and the program is that it opens your mind, it opens like, the opportunities, like to see those opportunities, looking for opportunities. So I think that's one of the key.
What's the piece of advice for students out there who want to work with ultra luxury hotels like you?
And I think it's like create your own luck, your mindset and like your opportunities. So I think that's very important.
You have to be prepared and trained for everything.
Maybe getting an interview is luck, but getting a job is a strategy.
True.
So,
Oh, I like that.
be one step ahead.
Wow, well said. หลังจากที่ผมได้มาสัมภาษณ์นักเรียน พูดคุยกับอาจารย์ เดินทัวร์ campus ข้างหลังผมเนี่ยที่ César Ritz College รวมไปถึงที่ dormitory ของเด็กๆด้วยนะ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ใน campus เป็นกันเองมาก มันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ไม่ว่าเราจะไปเดินเรียนเดินกินข้าว เราจะได้เจออาจารย์ เราจะได้เจอเพื่อนๆ มันให้บรรยากาศแบบ cozy homey make friends ทักทายกันตลอดเวลา ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีนะของการที่เราได้มาเรียน hospitality ที่นี่ ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่มันครบครันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องสัมมนา ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องที่นักเรียนได้นั่งกินข้าว hang out กับเพื่อนๆ และที่สำคัญอ่ะ food court ข้างล่าง มีอาหารแบบเรียงรายแบบแต่ละสัญชาติ ผมว่าที่นี่แบบ perfect 10 เต็ม 10 เลย หลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์นักเรียนหลาย ๆ คนนะว่าชอบบรรยากาศที่บริกไหม ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยว่าชอบมากพี่บรรยากาศมันเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ผมสามารถไปเที่ยวอิตาลีได้ ผมไปปีนเขาได้ ผมจะปั่นจักรยานเดินเล่นในเมือง คือบริกเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีครบทุกอย่าง แถมมันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เซอร์แมทด้วยนะ ใครอยากไป one day trip ไปได้ ซึ่งผมนะครับไปมาแล้ว ถ้าถามผมว่าที่ César Ritz College อะมีข้อดีอะไรนะครับ สถาบันที่นี่ได้รับการรับรองเครดิตจากรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์
ที่ César Ritz นักเรียนสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้สูงสุด 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระหว่างเรียนทุกหลักสูตรทั้งปตรีและปโท มีฝึกงาน 6 เดือนเต็ม เลือกฝึกที่ไหนก็ได้ทั่วโลก ถ้าน้องๆฝึกในสวิตเซอร์แลนด์จะได้ค่าตอบแทนประมาณ 2,350 ฟรังก์หรือราวๆ 95,000 บาทต่อเดือน หลังเรียนจบยังสามารถอยู่ต่อได้อีก 6 เดือน เพื่อหางานทำต่อในประเทศได้ทั้งเรียนได้ทั้งทำงานแถมมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยนะ
ถ้าฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ใครอยากจะมีประสบการณ์เรียน Hospitality ที่สวิตเซอร์แลนด์ ผมแนะนำนะ César Ritz ผมบอกเลยว่า campus ดี ที่พักนักเรียนดีมาก ๆ และต้องรีบ ๆ หน่อยนะ เพราะว่าบางห้องที่ campus เนี่ยวิว balcony นี่คือแบบวิวเวอร์มาก ถึงกับต้องจองล่วงหน้า ต้องแย่งกันลงเลยอะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนที่ César Ritz College นะครับ ติดต่อ Swiss Education Group เดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ แล้วเจอกันที่ Brig Switzerland และนี่ฮะ César Ritz Colleges See you.
See you here in Brig at César Ritz Colleges, Switzerland.